หัวใจแตกสลายขาดที่พึ่งทางกายไร้ที่พึ่งทางใจตั้งแต่แม่เธอจากไปทำให้สาร่างกายเย็นชาดั่งคนไร้วิญญาณ เท่าแก่บุญส่งเจ้านายเก่าของยายจันรับเป็นเจ้าภาพจัดงานให้จนพิธีกรรมทางศาสนาเสร็จสิ้น ส่วนสาได้แต่ร้องไห้ฟูมฟายรู้สึกผิดกับการกระทำของตน ตลอดเวลาที่ผ่านมายายจันกับสาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กพ่อเธอจากไปตั้งแต่สายังจำความไม่ได้ทั้งสองจึงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแค่สองคน เท่าแก่บุญส่งเห็นอย่างนั้นจึงเกิดความสงสารรับสาเข้ามาเป็นลูกบุญธรรม สาย้ายจากมหาลัยเดิมเพื่อย้ายมาอยู่มหาลัยเดียวกันกับลูกสาวของเท่าแก่บุญส่งชื่อเอม เอมเป็นลูกสาวคนเดียวของเท่าแก่บุญส่งนอกจากหน้าตาที่สวยของเอมแล้วเอมยังเรียนเก่งเป็นระดับท็อปๆของมหาลัย เท่าแก่บุญส่งให้สาย้ายมาอยู่ที่บ้านด้วยเพื่อเวลาไปมหาลัยจะได้ไปเรียนพร้อมกันกับลูกของตนส่วนสากว่าจะทำใจลืมแม่ได้ก็ปาไปเกือบ1 ปี วันเวลาผ่านไปใจเริ่มเปลี่ยนเมื่อครั้งสามาอยู่ที่บ้านเท่าแก่บุญส่งใหม่ๆเธอจะช่วยทำงานทุกอย่างเท่าที่สามารถทำได้รวมถึงเป็นเพื่อนที่ดีกับเอมแต่มาถึงบัดนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่สาเห็นครอบครัวของเอมอยู่พร้อมหน้ากันหยอกล้อกันนั่งกินข้าวพร้อมหน้ากันกอดกันความอิจฉาก็เริ่มเกิดขึ้นในใจ ตั้งแต่วันนั้นสาเธอเริ่มเปลี่ยนไป การกระทำตั้งแต่วันนี้จะมีแต่ความอิจฉาริษยา หลังเลิกเรียนสาเริ่มไม่กลับบ้านตรงเวลาโดยมักจะอ้างว่าไปทำรายงานที่บ้านเพื่อนแต่ถึงอย่างนั้นผลการเรียนออกมากลับมีแต่ติดลบลง แท้จริงแล้วเธอแอบไปคบกับหนุ่มแว้นชื่อสิงห์เป็นเด็กท้ายซอยทั้งชีวิตจิตใจของสิงห์หมกมุ่นอยู่กับการมั่วสุมและขับรถเที่ยวเตร่ตอนกลางคืน มีอยู่คืนหนึ่งเป็นเวลากว่าเที่ยงคืนสายังไม่กลับบ้านเท่าแก่บุญส่งเป็นห่วงพยายามโทรตามหลายสายแต่ก็ไม่รับจึงส่งให้ลูกน้องออกตามหา ถึงสาจะไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของเท่าแก่บุญส่งแต่เท่าแก่บุญส่งก็รักสาเหมือนลูกในไส้ ใช้เวลาออกตามหาเป็นเวลาถึงตี 3ไม่มีวี่แวว เถ้าแก่บุญส่งจึงออกไปแจ้งความที่โรงพัก จนถึงเวลา6 โมงเช้าสากลับมาบ้านด้วยสภาพมอมแมมโดยมีสิงห์ขับมอเตอร์ไซค์มาส่ง เถ้าแก่บุญส่งโกรธมากและโมโหแบบสุดขีดจึงต่อว่าสา เสียงทะเลาะกันดังก้องบ้านแต่สาเองก็ใช่ย่อยเถียงกลับขาดใจไม่รู้สึกถึงความผิดของตัวเองและประโยคสุดท้ายที่ทำให้เถ้าแก่บุญส่งถึงต้องเงียบเมื่อสาพูดคำนี้ออกมา คุณไม่ใช่พ่อแท้ๆหนูนะ มาบงการชีวิตอยู่ได้ หนูจะทำอะไรมันก็ชีวิตหนูไหม อย่ามายุ่ง หลังจากนั้นสาเธอได้เก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านโดยไม่ฟังเสียงค้านของเอมและเถ้าแก่บุญส่ง